เพราะว่าใจ กลัว กลัวว่าเธอจะทิ้งกันจาก ไป ลืมคนที่เคยบอกรัก
ใหม่ค่ะ
หนึ่งครับ
อุ้มค่ะ เกดค่ะ
จับครับ
ชื่อแบงค์ครับ
แพ็คครับ
โจค่ะ
ชื่อฮาร์ดครับ ที่หลังจะไม่ทำอย่างนี้แล้วครับ
อะไรนะ ให้เราไม่ได้คุยแต่คุยเลย
แต่ผมไม่ได้มา
นัดมันไม่เป็นนัด
ไม่ทำไมแพ้ยังไม่มาวะ
อ่าไอ้สัตว์ เริ่มเริ่มเริ่มกันเจ้าที่สองอ่ะ
เฮียกูมีสองเนี่ยโทษโทษนัดกูมา สี่โมงแล้วแล้วเรานัดเรามาทำอะไรเนี่ย
เอาแล้ว ลาเซ็งจากสาว
อ๋อที่ที่ทำรายงานเหรอ
อยากเซ็ง
อ๋อที่ทำรายงานไป
เป็นไงเซ็งป่ะ
เซ็งเซ็งไอ้เหี้ยเซ็งเป็ดเลย
ดักฟักเกอร์
มาไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์ ไอ้แมว พอมึงเหรอ เฮ้ยกูเครียดแบบกูเครียดมากเลยเครียดจนมันมาสไลด์หน่อย
แล้วมีจังไร เฮ้ยเดี๋ยว
แต่แต่เรื่องแต่กูรู้ก่อนเลยเว้ยงานจันเอ้ยจัน
เดี๋ยวเอาเข้าเรื่องก่อนแล้วแล้วตกลง
ไปชุมแล้วไปชุมแล้วเออแล้วแต่วีโอวีโอแหละ
ถ่ายวีโอ
ถ่ายวีโอเหรอ เรื่องอะไรวะ
เฮ้ยกูรู้ก่อนแล้วก็ทำเรื่องเห็นเบนที่กำลังเพศไง
เป็นเรามึงคิดมาแล้วเหรอคิดมายัง
คิดมาแล้วคิดมาเรื่องไง
มึงไปจะกู้ชาติคิดอะไร
แล้วแล้วแล้วมึงจะทางไปแต่สะพานกับพักวานเนี่ย
ก็มีหลายเรื่องนะ
เอาใครมีอะไร
ใครมีอะไรอ่ะ
ไปเจอแล้ว
มึงอ่ะนั่งเรียก
เฮ้ยกูว่ามันมีอยู่เรื่องนึงเว้ยกูไปเจอมาเลย
เรื่องเหี้ยวะ
เรื่องเหี้ยวะไงวะเรื่องมันก็มีอยู่ว่า
ว่า ว่า ว่าใจไม่อยู่
ทุกวันนี้โลกมันร้อน น้ำมันมันก็แพง ค่าใช้จ่ายมันก็เพิ่มขึ้น กูก็เลยต้องมาหารายได้เพิ่ม อ่ะ รายได้ดีซะด้วย ทุกวันกูก็ทำงานตามปกติ รับคนนู้น ส่งคนนี้
พี่ลืมตังค์
แต่มีอยู่วันหนึ่ง
พี่เอาอะไรมาทิ่มหลังผมเนี่ย
หนอนน้อยไงล่ะ
เฮ้ยมึงทำอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเออเออ เหี้ยทำอะไรเนี่ย อุ้ย เย้ย มึงทำมาได้ยังไงวะ โอ้ยจันไรไอ้สัตว์เอ้ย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  เอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่เราเจ็ด
ฮะสลบอยู่ฮะสลบอยู่
โอ้ย เฮ้ยมึงว่าเรื่องของกูเป็นยังไงมั้งวะ
ใช้ได้
ว่าเนี่ย
ได้
ว่าก็ โอเคไอ้เหี้ย
แต่แม่งไง
ไอ้ไอ้ฉากไอ้ชักว่าวเนี่ยก็จะก็เสียยาเลยโคตรอะไร
ไอ้เหี้ยถ้าเกิดเราทำเสนออาจารย์ไป
ก็จะรับได้
มึงคิดดูคนดูเพียบเลยนะเว้ย ไอ้สัส เฮ้ยใครพอมีเรื่องอื่นบ้างวะ มันเอ้ยแต่เอ้ยแต่นี้ก็ใช้ได้นะพูดถึงเรื่องนี้
ไอ้ไอ้เรื่องที่ส